ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม STRIKLA_CH กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิวดาบทั้งแปดดาบนะครับผมของ map Thunder Piece นั่นเองนะครับผมโอเคแล้วก็อยู่กับแอดมินเหมือนเดิมนะครับผมแอดมินสุดหล่อเท่ของเรานะครับผมนี่ โอเคครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับผมเราไปรีวิวดาบแรกกันเลยครับไปกันเลย แอดมาไปกัน ดาบแรกนะครับก็คือดาบคาตานะเริ่มต้นเองนะครับผมก็เป็นดาบที่ ราคาไม่แพงมากนะครับผมเท่าไหร่นะแอดห้าพันนะห้าพันหรือห้าร้อยนี่แหละ โอเคครับก็ดาบก็อยู่เกาะแรกเลยครับผมก็ skill ก็ ไม่มีอะไรนะครับผมเป็นดาบปกตินะครับผมฟันเอานะครับนี่ นะผมก็ผ่านไปในดาบสำหรับดาบคาตานะนะครับผมต่อไปนะครับผมเป็นดาบของอะไรเนี่ย เออก็ดาบอะ <laughs> ไม่มีชื่อครับผมโอเค ก็เป็นดาบนะครับผมก็ดาบนี้ก็ซึ่งก็ ฟันฟันได้นะครับผมมันเป็นดาบนี่ใช่ไหมเหมือน เหมือนเป็นเนี่ยดาบอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เนี่ยครับผมฟันก็ ไม่มี damage นะ <laughs> แล้วก็ผ่านไปเหมือนเดิมครับสำหรับดาบนี้นะ นี่ต่อไปเรามาต่อกันที่ Ice Sword กันเลยนะครับผมโอเค ดาบน้ำแข็งของเรานั่นเองมา นี่ครับผมดาบน้ำแข็งก็จะเป็นมานี้นะครับตีแรงพอสมควรเลยครับดาบน้ำแข็งนะ ก็หาซื้อได้ที่เกาะน้ำแข็งนะครับผมโอเค เดี๋ยวผมจะพาไปรีวิวอีกครั้งนึงนะครับผมต่อไปเป็นดาบบิสโตะนะครับผมโอเคนี่นะครับผมเป็นดาบบิสโตะนะครับ ก็ skill ก็จะมีประมาณนี้นะเดี๋ยวผมให้ดูการตีธรรมดาก่อนนะครับผมก็ถือว่าแรงพอสมควรนะครับผมดาบบิสโตะนะ นี่ skill skill ก็ ยังไม่มีอะไรนะครับผมสำหรับดาบบิสโตะนะโอ้ย โอเคครับต่อไปเป็นดาบโยรุนะครับผมเป็นดาบโยรุนั่นเองนะครับผมนี่ก็เป็นดาบเท่ๆดาบหนึ่งนะครับผมที่แอดมินเขาปั้นเองนะครับผมเพราะว่า นี่นะแอดมินน่าจะปั้นเองนะครับผมเพราะว่า เนี่ยมันเป็นดาบโยรุดาบใหม่อ่ะเออซึ่งก็เพิ่งทำนะครับผมเลยยังไม่มี skill นะครับผมโอเคนะยังไม่มี skill นะครับก็ต่อไปเป็นดาบบิ๊กมัมนะครับผมนี่ดาบที่โคตรเท่เลยนะครับผมอะไรครับเนี่ยดาบบิ๊กมัมนะครับนี่ดาบบิ๊กมัมก็จะเป็นประมาณนี้นะส่วน skill ก็เออมันยัง bug อยู่ครับดาบบิ๊กมัมมันยังโอ้ยโดนมอนเหยียบ แอดครับแอดครับช่วยด้วยครับโดนมอนเหยียบครับแอด โอ้ยโดนดาบบิ๊กมัมดาบบิ๊กมัมโอเคครับมันผ่านไปได้ดาบบิ๊กมัมโอ้ยใจเย็นแอดแอดจะตายโอเคครับมันผ่านไปนะครับดาบบิ๊กมัมก็ไม่มีอะไรครับผมก็ตอนนี้ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับผมก็แค่โมเดลเท่เฉยนะครับโอเคต่อไปไปต่อกันที่ดาบต่อไปนะครับผม ดาบสุดฮิตนั่นเราในนั่นเองนะครับดาบประจำตัวผมเลยก็ได้นะครับผมดาบเรนโบว์โยรุนั่นเองนะครับผมนี่ดาบที่บอกเลยว่าเป็นดาบที่อาจจะโกงที่สุดในเกมนี้ก็ได้นะครับผมนะตอนนี้นะจะไปแอด เกมนี้นะครับผมเอออาจจะแบบโกงที่สุดในเกมนี้เลยก็ได้นะนี่เดี๋ยวดู skill นะทุกคนเนี่ยตายเลยเอาแอดแป๊บนึงผมขอโซโล่กับบอสหน่อยมา มาเดี๋ยวผมจะโชว์นะครับผมว่าดาบโยรุมันโหดขนาดไหนเนี่ยตายแล้วเป็นไงทุกคนสอง skill อยู่โคตรแรงเลยทุกคนไปเราไปต่อดาบต่อไปเลยดีกว่านะโอเคดาบต่อไปก็คือดาบ นี่นะทุกคนไอ้ดาบอะไรเนี่ย ดาบของพาทิคอน เอ็กซ์ อี นะครับผมก็เป็นดาบของ ยูทูบเบอร์คนหนึ่งนะครับผมที่ตอนนี้สองหมื่นจะสามหมื่น sub แล้วนะครับผมก็ มาดู skill กันเลยดีกว่านะครับผมก็โอ้ย bug กันอย่างเยอะเลยพี่บิ๊กนะครับผมเป็นดาบของพี่บิ๊กนะครับพาทิคอน เอ็กซ์ อี ของเรานั่นเอง โอเค ไปไปไปดู skill กันเลยโอ้ยอะไรเนี่ย bug อย่างเยอะเลย skill Z นะครับผมจะเป็น skill ขึ้นดาบไม่ใช่คือดาบมันเป็นดาบฟันรัวนะครับผม โอเคนี่ damage ก็ มีนะผมก็มีบ้างนะแต่มันใช้โดนยากนะครับผมส่วน skill X นี่ผมบอกเลยว่าถูกใจจริงๆครับผม skill X มาเดี๋ยวผมจะใช้ดูเลยนะครับผม skill X นะโอ้ย ดูดิ <laughs> skill X นี่ครับผมเป็นคลื่นดาบโคตรเท่ทุกคนเห็นไหม ทำไมมันไม่โดน damage เลยอ๋อ ไปนู่นแล้ว ไหนแป๊บนึงนะทำไมไปนู่นแล้ววะแอดแอดไปดูกันหน่อยดิมันไปนู่นแล้วพอตกน้ำทะเลไปแล้วเรียบร้อย โอเคมันเกิดใหม่แล้ว โอเคครับผมไป ดูใหม่นะครับผมมาเดี๋ยวผมจะให้ดูใหม่อีกทีนึงนะ damage bug อ๋อ damage มันยัง bug อยู่นะครับผมโอเคไปนี่ครับผมก็ซึ่งเป็นดาบที่เท่นะครับผมผมว่าอาจจะเท่ที่สุดแล้วก็ได้นะครับผม เนี่ยคือดาบโคตรเท่เลยทุกคนเนี่ย เนี่ยเห็นไหมแอดก็มีนะทุกคนโอ้ย โอเคนะครับทุกคน ก็ต่อไปนะครับผมจะเป็นดาบไฮไลท์ของคลิปนี้นะครับผมก็เป็นดาบ สไตก้าบีเซนโตนั่นเองนะครับผมก็เป็นดาบนี้นะครับผมเป็นดาบที่ เพิ่งทำมาวันนี้นะครับผมก็ ยังไม่มีอะไรมากนะครับผมแต่ก็ได้อยู่นะครับมันก็เป็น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 ดาบของผมอะเออ <laughs> เดี๋ยวผมจะโชว์ skill นะครับผมมา นี่ครับผม <laughs> skill โคตรอลัง ทุกคนมันใช้ได้รัวๆเลยนะครับเนี่ยเนี่ยดูดิทุกคน เนี่ยเห็นไหม แต่ยังฟันไม่ได้นะทุกคนก็เหมือนดาบพี่บิ๊กนะครับผมก็ skill แต่มันมีอยู่ skill เดียวนะครับผมตอนนี้นะแต่ skill เดียวนี่ก็เหลือเฟือแล้วครับผมเนาะ ซึ่งก็สามารถแบบนี้ได้นะครับผมแต่ถามผมว่าดาบอะไรแรงที่สุดสำหรับผมแล้วครับตอบได้เลยครับผมเรนโบว์โยรุครับแรงที่สุดในเกมนี้แล้วครับผมณตอนนี้นะใช่ไหมครับแอด ดาบเรนโบว์โยรุแรงที่สุดแล้วนะครับตอนเนี้ย ดาบพี่บิ๊กแต่ถ้าแต่แต่ถ้าถามว่าอะไรเท่ที่สุดผมว่าดาบพี่บิ๊กเท่นะเท่อะเรนโบว์โยรุก็ได้อะแต่ดาบของผมนะผมภูมิใจเพราะว่ามันเป็นดาบของผมไงเออ <laughs> ดาบสุดหล่อเท่ดูดิทุกคนเดี๋ยวดูโมเดลผมดิ เรนโบว์โยรุ I will remodel อ๋อเรนโบว์โยรุเขา remodel นะครับผมเดี๋ยวลองดูใหม่นะ เนี่ยนะทุกคนเขา remodel นะทุกคนโอเคปะ โอเคครับก็ไม่ใช่โมเดลนะครับไม่ใช่โมเดลที่ผ่านๆมานะครับผมเป็นเขา remodel เลยนะครับโอเค ซึ่งดาบที่ผมให้เป็นอันดับหนึ่งในคลิปนี้นะครับผมก็คือดาบ ดาบ เรนโบว์โยรุนะครับผมเป็นดาบที่ damage แรงที่สุดแล้วนะครับผมโอเคนะนี่นะเออ โอเคนะอันนี้คือดาบอันดับหนึ่งของ damage นะครับผมโอเคเราไปต่อกันที่ ไอ้นี่กันเลย เรียกอะไรความเท่ระดับ epic นะครับผมอันนี้ความเท่นะ ยกให้ดาบ ดาบ ดาบของพี่วิกนะครับผมมันเท่อะเออ ให้ยกไปให้เป็นดาบของพี่วิกนะครับผมดาบของพี่วิกนี่เท่มากเลยนะ เท่อะเออใช่ปะแอดมันเท่ปะ และ skill ก็ขอยกให้ดาบ ดาบ ของพี่วิกนะครับผมเหมือนเดิม มันเท่อะเออมันเท่เกิน เนี่ยดาบเนี่ยดาบที่ผมภูมิใจสุดแล้วเนี่ยมันเท่อะ แต่ bug มันเยอะไปนิดนึงนะครับผมก็ เดี๋ยวรอแอดมินแก้นะครับผมโอเคปะ ส่วนดาบที่เหมาะกับผู้เล่นเริ่มต้นมากที่สุดนั่นก็คือดาบ ดาบ โยรุนะครับผม เหมาะกับผู้เล่นเริ่มต้นที่สุดแล้วครับถ้าแบบมีคนซื้อนะแต่ว่าถ้าไม่มีเงินซื้อก็ ก็ ดาบคาตานะนั่นเองนะครับผม <laughs> ไม่มีเงินซื้อนะทุกคนโอเคป่ะไม่มีเงินซื้อนะ โอเค บิ๊กคาตานะอ้าวบิ๊กคาตานะเหรอใช่มันคือบิ๊กคาตานะครับทุกคนแต่ผมลืมรีวิวเดี๋ยวให้แอดรีวิวเลยก็ได้อะมามาบิ๊กคาตานะลืมไปมามา นี่ครับผมบิ๊กคาตานะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมโอเค นะครับโอเคนี่คือบิ๊กคาตานะนะครับคุณผู้ชม ก็คือดาบไหนอะบิ๊กคาตานะ โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมมันมีมันไม่มี skill ใช่ไหมแอดมินใช่ไหมมันไม่มี skill โอ เคนะครับ โอเคก็จะมีประมาณนี้นะครับผมดาบทั้งหมดในเกมนี้นะครับผมก็ ใครที่ชื่นชอบดาบไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปด้วยนะครับผมก็ สำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผม ในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม bye ครับเจอกันครับ bye แอดมิน bye bye หน่อย bye bye คนดู bye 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 โอ้ย โอเคครับทุกคน bye bye นะครับผม bye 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 bye.
บายครับ เจอกัน bye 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 ดีลาตอน bye bye ยังเก่งเลยโอเคโอเค bye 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 นะ
And I can't wait till we can break apart to hear me if I seem a little unimpressed with this, an antisocial pessimist, but usually I don't mess with this, and I know you mean.